เปาวลีชีวิตหลังแต่งไม่เป็นอย่างที่คิด เปาวลีหลังวิวาห์ลูกชายซูโม่กิ๊ก เป็นอีกหนึ่งคนที่บ้านสามีรักสามีหลงหนักมากสำหรับนักร้องสาวเปาเปาวลี โดยเฉพาะพ่อสามีอย่างซูโม่กิ๊กเกียรติ กิจเจริญ ออกปากชมลูกสะใภ้อยู่ตลอดล่าสุดยังไฟเขียวผ่านยกลูกชายสุดเลิฟเอิร์ธการกิจเจริญให้เป็นลูกเขยเมืองสุพรรณบุรี เตรียมยกสำมะโนครัวประชากรไปใช้ชีวิตอยู่ที่สุพรรณบุรีกันถาวรงานนี้สาวเสียงเนอเจ้าเศษเปาวลีพร้อมเผยเรื่องชีวิตคู่หวานหวาน ผ่านรายการเลิกกี่ครั้งก็ยังกลับมารักกันพรหมลิขิตเปากุงเอิร์ธทายาทพันล้านของซูโม่กิ๊กเปิดชีวิตหลังแต่งงานสองปีมีปัญญาเรื่องบนเตียงทุกคืนหลังปิดกิจการปัญหาจบ เปาเปาวลีลูกทุ่งสาวคนดังควงเอิร์ธการกิจเจริญสามีเปิดชีวิตคู่ในรายการเปาวลีควงสามีเอิร์ธทายาทพันล้านของซูโม่กิ๊กเผยชีวิตหลังแต่งงานสองปีมีปัญญาเรื่องบนเตียงทุกคืน ถามว่าพอแต่งงานก็มีปัญหาอีกเอิร์ธเล่าว่าเรื่องบนเตียงเลยเรื่องเกิดขึ้นบนเตียงเพราะเอิร์ธ ละเมอทุกคืนช่วงนั้นเพราะหมกมุ่นกับเรื่องทำร้านอาหารละเมอแต่เรื่องทำอาหารลุกขึ้นมากลางดึกมารอรถไก่ ถามว่าแล้วแก้ยังไงเอิร์ธตอบว่าตอนนี้ปิดร้านไปเลยขายกิจการเลยไม่มีอีกเลยเพราะเครียดหนึ่งจนละเมอใครเจอแบบนี้ปิดกิจการเลยด้านเปาหัวเราะบอกว่าตั้งแต่ปิดร้านหนูหลับสบายมาก คบกันหกปีกว่าจะเปิดตัวเอิร์ธบอกว่าคุยกันว่ามันนานแล้วนะโตแล้วไม่เป็นไรมั้งลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไงลองเปิดตัวก็ไม่เห็นเป็นอะไรเพราะทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อคุณแม่ นักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลีพร้อมมีลูกมากเผยมีชมพู่เป็นไอดอลท้องก็ยังทำงานได้ส่วนด้านคุณพ่อตอนนี้ชิลแล้วเพราะเร่งมาสามปีแล้ว อีกหนึ่งสาวที่หลายคนรอลุ้นข่าวดีว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทสักทีสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมลที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่าพร้อมมากเรื่องมีทายาทอยากมีสักสอง คน ตอนนี้พร้อมมากซ้อมเลี้ยงหลานแล้วที่สุพรรณจะมีลูกของลูกพี่ลูกน้องเราได้กลับสุพรรณไปก็ไปซ้อมเลี้ยงไว้ก่อน รู้สึกว่าก็มีความพร้อมที่จะมีน้องเป็นของตัวเองเพราะหนูว่ารีบมีก็ดีเพราะเดี๋ยววิ่งตามเขาไม่ทันถ้าเกิดเรารีบมีมันก็จะดีต่อช่วงวัยเราด้วย ส่วนฤกษ์ยามไม่ได้ดูหรือสายมูอะไรมาก แต่มีนัดกับแม่เตยว่าถ้าจบเรื่องนี้เอาอีกสักคนไหมอยากมีพร้อมกันเขาอยากได้ลูกผู้ชาย ส่วนเราได้ทั้งคู่ด้านสามีเขาก็ได้ทั้งคู่เหมือนกันแต่ถ้าสองคนได้ก็ดีอยากได้สองคนก็มีปรึกษาคุณหมอบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะปรึกษาคนรอบข้างมากกว่าว่าเทคนิคเขายังไงแอบไปขโมยผ้าอ้อมเขามาก็ดีตอนนอนนี้ก็พยายามต่อไป